สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีมีนนะครับประจำช่วงเดือนมกราคมนะครับปีพุทธศักราช 2565 นะครับคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะครับถือว่าช่วงนี้ครับยังมีตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมนั้นหนุนดวงชะตาชีวิตอยู่ณขณะนี้นะครับมีคนคอย support คุณนะฮะในช่วงปัจจุบันนี้เป็นอย่างดีครับถึงจะมีดาวอริโคจรอยู่ในภพการงานก็เถอะนะฮะอริแปลว่าอุปสรรคครับนะแต่อุปสรรคนั้นก่อเกิดในเรื่องเกี่ยวกับวีรบุรุษวีรสตรีนะต้องใช้คำนี้ครับนะงานใดก็ตามทีที่ไม่มีอุปสรรคก็แปลว่า งานนั้นเนี่ยยังใช้ศักยภาพในตัวของตัวคุณเองยังไม่เต็มที่แต่พองานนั้นมีอุปสรรคปุ๊บเนี่ยมันจะเค้นในเรื่องเกี่ยวข้องกับพลัง power ที่มีอยู่ในตัวคุณนะออกมาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยในช่วงปัจจุบันนี้ครับและผลงานนะฮะในช่วงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ประจักษ์ตานะเพราะมีดาวพระอาทิตย์โคจรอยู่ในภพการงานพระอาทิตย์เป็นแสงสว่างนะอยู่ในภพการงานแปลว่ามีแสงสว่างเจิดจ้านะทำให้คุณนั้นมีชื่อเสียงนะ ที่เป็นที่ประจักษ์ตาในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีนะครับผมตามนี้นะในพื้นฐานดวงชะตาชีวิตนะฮะถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องคน support อย่างที่อาจารย์บอกมีแน่นอนสบายใจได้เรื่องการเงินก็โดดเด่นเพราะดาวการเงินในช่วงรอยต่อตอนนี้มีตำแหน่งมั่นคงช่วงใกล้ๆนี้ก็จะมีตำแหน่งอยู่ในเรือนคู่สมพลว่าตำแหน่งเกื้อกูลเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับเดบิตนะฮะตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายรับนะฮะก็จะมีเงินเข้ามีเงินเข้ามา support มีเงินเข้ามาอะไรเกื้อกูลคุณในช่วงปัจจุบันนี้เป็นอย่างดีครับอาจารย์ผู้ขอการันตีอยากใช้อะไรใช้อยากจ่ายอะไรจ่ายอยากซื้อความสุขให้กับตัวเองก็ซื้อซะนะฮะ ได้เต็มที่ไม่ห้ามเลยต้องใช้คำนี้นะครับผมตามนี้นะเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัว ช่วงนี้ยังโอเคนะดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับปัตตนิลาภะอยู่นะดาวคู่ครองเป็นลาภะพระโชคลาภนะคู่ครองเกื้อกูลทำดีกับเขาเยอะๆนะอย่างไรเสียคู่ครองก็ไม่นะมีปัญหาต่อตัวคุณเองอย่างแน่นอนใครก็ตามทีที่ทะเลาะจุกจิกในช่วงก่อนหน้าถ้าวาสนาเดิมนั้นมันยังไปได้ด้วยกันอยู่นะฮะก็ใช้เวลาณ ปัจจุบันนี้นะในเรื่องเกี่ยวกับการนะขอโทษนะ การที่จะประสานกันเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ในชั่วโมงนี้ครับผมเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าภาพรวมนะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องของความรักสำหรับคนที่เกิดลัคนานะฮะราศีมีนนะครับผมนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดวงของคุณนั้นกำลังจะดีจากนี้ไปต้นไปนะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายความไม่สบายอกไม่สบายใจ ตรงจุดนี้ก็ถือว่าลดน้อยถอยลงไปนะฮะดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับการรักษาการบำบัดก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับผมตามนี้ครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ครับใครที่อยากที่จะรู้ดวงเป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์ผู้นะฮะก็นัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ Line นะ @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ